ระบบการลงทะเบียนและฐานข้อมูล กิจการสภาเด็กและเยาวชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สนับสนุนโดยองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ วิธีการลงทะเบียนของสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน ลงทะเบียนด้วยตนเอง สำหรับสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน โดยสิทธิการเข้าใช้งานระบบทะเบียนสมาชิกสภาเด็กและเยาวชนของสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง เด็กและเยาวชนจะต้องชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ทร สิบสี่ ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลนั้นๆ สอง อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ สองจุดหนึ่ง เด็ก หมายความว่า บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ สองจุดสอง เยาวชน หมายความว่า บุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ สภาเด็กและเยาวชน เป็นองค์กรของเด็กและเยาวชนตามกฎหมายที่เปิดโอกาส ให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองชุมชนสังคม ก่อนจะทำการลงทะเบียน เด็กและเยาวชนจะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ไทยดีในโทรศัพท์ ถ้าเป็นระบบ Android ให้ดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store ถ้าเป็นระบบ iOS ให้ดาวน์โหลดผ่าน App Store โดยสามารถดูวิธีการดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ h t t p s colon slash slash w w w dot bor dot dop dot go dot th slash เมื่อทำการสมัครไทยดีเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการลงทะเบียนสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน ได้ที่เว็บไซต์ h t t p s colon slash slash c y c l dot d l dot go dot th slash เลือกหัวข้อ ลงทะเบียนสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน และคลิก ลงทะเบียนสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน ด้วยแอปพลิเคชันไทยดี ใช้แอปพลิเคชันไทยดีสแกน เพื่อเข้าสู่ระบบการลงทะเบียนของระบบสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนและกดบันทึก ระบบจะนำท่านเข้าสู่ระบบทะเบียนสมาชิกสภาเด็กและเยาวชน หากต้องการเข้าสู่ระบบได้อีกครั้ง ซึ่งสามารถเข้าได้ สอง วิธีดังนี้ หนึ่ง เข้าสู่ระบบได้ทันทีด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ยืนยันตัวตนผ่านไทยดี เพื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะบังคับท่านเข้าสู่หน้าเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้ท่านนำพาสเวิร์ดที่ได้รับทางอีเมลมาเปลี่ยนได้เลยค่ะ สอง เข้าสู่ระบบด้วย Username และ Password ที่ได้รับทางอีเมล และหลังจากท่านล็อกอินเข้าสู่ระบบ ท่านจะสามารถเปลี่ยนพาสเวิร์ดได้ด้วยตนเองดังนี้ สังเกตตรงรูปไอคอน โปรไฟล์ ขวาบน ดำเนินการคลิกและเลือก เปลี่ยนรหัสผ่าน ผู้ใช้สามารถนำรหัสผ่านที่ได้ผ่านอีเมล มาใส่ที่รหัสผ่านเดิม และดำเนินการสร้างรหัสผ่านใหม่ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนเปลี่ยนรหัสผ่าน หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาท้องถิ่น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 ต่อ ห้า สาม สาม สอง และ ห้า สาม สาม เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า